สวัสดีครับ ผมก็นพนิตนะฮะจาก AppDisqus นะครับ วันนี้ก็จะมางานเปิดตัวเจ้านี่ฮะ OPPO Find เจ็ด นะครับ ที่ปักกิ่งก็นี่ตัวตนจริงๆของมันก็เป็นแบบนี้นะฮะ ก็ตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าเป็นอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ ก็เป็นโลหะแบบหนึ่งนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นโลหะถึงฝาหลังหรือเปล่านะครับ กล้องหลังเป็น สิบสาม ล้าน และกล้องหน้าก็เป็น ห้า ล้านพิกเซลนะฮะ มาพร้อมนี่ครับ นี่ฮะปลุกเครื่องโดยการ knock on นะครับ ดับเบิลคลิกบนหน้าจอนะฮะ แต่ที่ผมชอบคือตวงเวลาดับจอนะครับ กดปุ่มโฮมสองครั้ง นี่ฮะ ก็เป็นการดับได้นะครับ นี่ก็มาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ๆนะฮะ ซึ่งตัวนี้ยังเป็น ROM ภาษาจีนอยู่นะครับ เราก็ยังไม่รู้คำสั่งอะไรมากมายนะฮะ แต่สิ่งที่โดดเด่นก็คือเนี่ยระบบชาร์จไฟนะครับ เป็นระบบ วี โอ โอ ซี นะฮะ ซึ่งชาร์จแบตเตอรี่ได้ไวมากนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในห้า สามสิบ นาทีเองนะฮะ ก็ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ถือว่าชาร์จแบตเตอรี่ไวมากนะครับ ที่เราน่าสนใจอีกอย่างก็คือเรื่องของแรมฮะ ตัวนี้มาพร้อมแรม สามกิกะไบต์นะครับ หน่วยความจำ สามสิบสองกิกะไบต์ แล้วก็ใส่ micro เอส ดี card ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นะฮะ แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์นะฮะ ตัวเครื่องก็เป็นแบบนี้นะครับ สวยงามดีทีเดียวนะฮะ น้ำหนักก็อยู่ประมาณหนึ่งฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ ก็ฟังก์ชันอะไรต่างๆก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ แต่ว่าในงานเนี่ยมันจะมีเปิดตัวตรง wearable ด้วยนะ เป็นตัว wearable ก็คือกำไลข้อมือของทาง Oppo หรือ O-Ring นะฮะ แต่ว่า Oppo ไทยแอบกระซิบนะครับ ไม่มีเข้าไทยนะฮะ อย่างน้อยในตอนนี้นะฮะ ไม่มีข่าวเข้าไทยแน่นอนนะครับ ส่วนตัวนี้เปิดราคามามีหน้าจอ สอง แบบนะฮะ แบบ สอง เค ก็คือ Quad H Quad เอช ดี นะฮะ Quad เอช ดี นะครับ แล้วก็ตัว Full เอช ดี นะฮะ ซึ่ง Full เอช ดี เนี่ยราคาสตาร์ทประมาณนะฮะ ประมาณราคาจีนนะ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปลเป็นไทย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัว ทู เค หรือหน้าจอ สอง เค แบบนี้นะฮะ Quad เอช ดี ซึ่งมันคมกริบมากนะครับ ก็ อืม ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะฮะ หมื่นปลายๆนะครับ ตัวนี้นะฮะ ไม่แน่ปลายเดือนหรือ เอ่อ ปลายเดือนนี้เราอาจจะได้สัมผัสตัวจริงกันในประเทศไทยก็ได้นะฮะ ยังไงก็ตามตอนนี้ก็ยังเป็นเครื่องของทาง ROM ประเทศจีนเขาอยู่นะครับ ก็คร่าวๆ พรีวิวก็จะประมาณนี้ ส่วนสเปคและรายละเอียดต่างๆ ฟีเจอร์ต่างๆที่น่าสนใจเดี๋ยวผมแนบไปให้ดูแล้วกันนะครับ ก็มีเรื่องของเสียงอีกนะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็น Max เอช ดี นะฮะ ซึ่งเป็นระบบที่ได้รับรางวัลมากมายนะครับ จากพวกวงการเครื่องเสียงแล้วก็ทางสตูดิโอนะฮะเนี่ยได้นำระบบนี้ไปใช้ เขาว่าแบบเป็นล้านเป็นล้านรายเลยนะฮะ ก็ได้รับความนิยมมาก ซึ่งจะต้องฟังตัวจริงอีกทีว่ามันได้แค่ไหนนะฮะ ตอนนี้ครับ OPPO Find เจ็ด นะครับ อีกครั้งของ Oppo กับเรือธงนะฮะ จะได้ดีแค่ไหนในประเทศไทย ราคาที่ไทยจะเท่าไหร่ เดี๋ยวรอติดตามชมได้ที่ AppDisqus ครับ